เราจะรอดจากวิกฤตนี้ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับตัวเองครับ ว่าอยากทำอะไร
ครับ
แล้วก็มุ่งมั่นกับมัน มี passion กับมันพอ ผมเชื่อมั่นว่าวิกฤตอะไรสุดท้าย ถึงแม้ว่าจะแรงกว่านี้ก็ตามครับทำธุรกิจคนต้องขายของ คนต้องดื่มน้ำคนต้องทำทุกอย่างเท่าที่ดำรงชีวิตอยู่ได้ รูปแบบมันจะเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง แล้วรูปแบบนี้มันคืออะไร
ครับ
คนที่เป็นผู้ประกอบการ SME เนี่ยคว้ารูปแบบนี้ได้หรือเปล่า อันนี้ผมว่าเป็นปัจจัยมากกว่า
ครับ
พื้นฐานคนยังไงต้องกินต้องใช้แน่ๆ
สีดูลักซ์ผู้ผลิตสีชั้นนำระดับโลก
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมดร.รพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลนะครับเราอยู่ในรายการ The Practical Zoomtopia นะครับใช้แอปพลิเคชัน Zoom เพื่อจะซูมไปหาคนสำคัญนะครับ ที่มีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้มีแนวทางโดยเฉพาะในยุคโควิด -19 แล้วก็ยุคหลังโควิด -19 เรามารับฟังแนวคิดแล้วก็แรงบันดาลใจหรือวิธีการของเขากันได้วันนี้เช่นเดียวกันครับผมได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญท่านพิเศษนะฮะเป็นระดับปรมาจารย์นะและเป็นรุ่นพี่ผมเช่นกันนะครับวันนี้ผมอยู่กับพี่บุ้งนะครับสวัสดีครับพี่บุ้ง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ พี่บุ้งก็คืออาจารย์บุ้งนะฮะในวงการนี่ดีดติ่งหูนะครับผมไม่ทราบเหมือนกันว่า <laughs> ทำไมต้องดีดติ่งหูแต่เดี๋ยวมาคุยกับแกได้นะครับเรื่องรายละเอียดพี่บุ้งแนะนำตัวนิดนึงครับว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับผม
ครับ ผมชื่อบุ้งนะครับ ตอนนี้เนี่ยใน ผมเป็นคนเขียนหนังสือนะครับ จะใช้นามปากกาว่าบุ้งดิดติ่งหูครับ ปัจจุบันเนี้ยผมทำงานเป็นที่ปรึกษาทางด้านการขายและการตลาดครับ เป็นอาชีพอิสระครับ ก็ตอนนี้อิสระจริงๆครับ
ครับ
อยู่ที่บ้าน
<laughs> จริงๆแล้วความรับผิดชอบมันไม่ได้ถึงขนาดอิสระเนาะแต่ว่า
ครับ
เราอาจจะมีอิสระในกรอบความคิดแล้วก็สามารถทำงานในหลายๆรูปแบบได้ เหตุผลวันนี้ที่ผมอยากจะเชิญพี่บุ้งมาคุยกันก็คือว่า เนื่องจากพี่บุ้งเนี่ยเป็นที่ปรึกษาให้กับหลายๆองค์กร ก็เลยอยากจะได้แง่คิดแล้วก็ได้ตัวอย่างด้วยว่าในช่วงโควิด -19 ตอนนี้ เขาเอาตัวรอดหรือรับมือกันยังไงได้บ้าง
ต้องเข้าใจว่าไอ้วิกฤตครั้งนี้เนาะมันเป็นครั้งแรกของโลกนะครับ
ครับ
ที่เราเจอปัญหาเราพร้อมกันเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมันเกิดทั้งวิกฤตก็โอกาสนะครับ อย่างนี้ผมมีลูกค้าแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยจะโดนผลกระทบโดยตรงมีไหมมีนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เมื่อสักเดือน2เดือนเนี่ยพอเราเห็นท่าไม่ค่อยดีเนาะเราก็เริ่มที่จะวางแผนแล้วนะว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่ายอดขายเราเนี่ยถ้าได้ 75% นะครับของเป้าเป็นยังไง50เป็นยังไง 25% เป็นยังไง เราทำแผนถึงขนาดนี้เนาะนะครับเราเตรียมตัววางแผนไว้ก่อน นะครับ อันนี้คือกลุ่มแรกที่โดนผลกระทบมีไหมมีครับมีนะครับ แต่มีบางกลุ่มนะครับที่ไม่ได้รับผลกระทบเลยกลับจะดีกว่าด้วยซ้ำไป นะครับ อย่างเช่นกลุ่มของธุรกิจ วัสดุก่อสร้างนะครับ ที่ผมกล้าพูดเนื่องจากว่าเผอิญเนี่ยผมมี ลูกค้าในกลุ่มนี้อยู่ประมาณอยู่3รายนะครับ
ครับ
2รายแรกเนี่ยเป็นร้านค้าวัสดุก่อสร้างนะครับที่ต่างจังหวัดนะครับ ทั้งคู่นะครับมียอดขายเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วทั้งหมดในเดือนเดียวกันเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ต้องบอกว่าธุรกิจวัสดุก่อสร้างเนี่ยกลับกลายเป็นว่าได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับ
ว้าว
ครับ วัสดุก่อสร้างแบ่งออกเป็นสัก3 section แล้วกันนะครับอันที่1ก็คือในส่วนที่ขายหน้าร้านนะครับ
ครับ
ส่วนที่2คือขายโครงการนะครับส่วนที่3คือการขายส่ง นะครับส่วนที่ได้รับผลกระทบคือการขายส่ง นะครับเนื่องจากว่าลูกค้าของเราที่ส่วนขายส่งเนาะเขาก็ตกใจเนาะเขาก็ไม่ได้สั่งซื้อสินค้านะครับแต่ตอนนี้ล่าสุดที่ผมถามเมื่อตอนต้นเดือนนี้นะครับตัวเลขเริ่มกลับมาแล้วเนื่องจากว่า
ครับ
วัสดุก่อสร้างเนี่ยได้รับผลกระทบน้อยเพราะนั้นเนี่ยร้านค้าส่งก็เลยมียอดขายอยู่นะครับก็เลยสั่งของเราเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนค้าส่งโดนชะลอในช่วงแรกแต่ตอนนี้กลับขึ้นมานะครับส่วนที่2ครับส่วนที่เป็นหน้าร้านครับ ส่วนที่เป็นหน้าร้านเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะ
ครับ
ครับ คนไม่เข้าร้านเราปิดร้านตัวเลขเราหาย <laughs> รายได้เราไม่
<laughs>
แต่นะครับลูกค้าผมทั้ง2รายนะครับรายแรกเขาเก่งมากเลยครับเพราะเอิญเขามีน้องคนหนึ่งครับค่อนข้างพูดเก่งเชียร์สินค้าเก่งก็เลยเอาน้องคนนี้มาไลฟ์ขายของ โชคดีที่ว่าเราเริ่มโปรเจกต์นี้เมื่อสัก 2-3 เดือนที่แล้ว
ครับ
นะครับช่วงแรกๆคนก็บอกเฮ้ยขายวัสดุก่อสร้างจะไลฟ์ขายของได้เหรอคนก็เริ่มไม่ชิน นะครับ
ครับ
แต่พอมีวิกฤตผมไม่เรียกวิกฤตดีกว่าเป็นโอกาสโควิดดีกว่า <laughs> โอกาสโควิด
โอเคโอเค
เป็นโอกาสโควิดปั๊บ ร้านค้าที่เป็น modern trade เขาปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไลฟ์ขายของเขาก็เริ่มสั่งปูนบนออนไลน์ครับสั่งไลฟ์ขายของบนออนไลน์
อืม
เราก็เลยพอสั่งเสร็จปุ๊บเขาก็เลยเอาสินค้าไปส่งครับจริงๆแล้วเนี่ยครับในการสั่งซื้อออนไลน์ครับมันจะยากในช่วงแรกนั่นเองในการคนที่ไม่คุ้นชินเนาะที่ไม่เคยสั่งครับพอเขาสั่งครั้งแรกได้ครับแล้วเขาก็สั่งต่อไปได้เหมือนกัน
อืม ใช่
ครับแล้วยิ่งไปหนักยิ่งไป มากกว่านั้นอีกก็คือว่า พอเรารู้แล้วนี่ว่าช่างคนนี้เข้ามาสั่งของกับเราเนาะสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราก็จดรายชื่อช่างไว้
ครับ
ขอเบอร์โทรศัพท์ช่างไว้ขอเบอร์ไลน์ช่างไว้สิ่งที่เราทำต่อไปก็คือว่าเราก็จะ add ไลน์หาเขาเราก็ยิงโฆษณา
ไปเรื่อยๆ
เป็นไปเรื่อยหาเขา ซึ่งแบบนี้คือโอกาสโควิดนะครับถ้าไม่มีโอกาสนี้มาเราจะไม่ได้ทำนะครับแล้วคนจะไม่เปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ
ผมชอบตรงที่พี่บุ้งเล่านะครับก็คือพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเป็นตัวบอกทิศทางของการปรับแผนการตลาดของเรา
ครับ
แผนการขายเนี่ย มันจะแบบเดิมๆในแบบไม่มีวิกฤตเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ ใช่
แต่ถ้าเกิดใครฉกฉวยมองโควิดว่าเป็นโอกาสมันก็จะไปต่อได้ ขอย้อนกลับไปที่เคสนี้หน่อยครับพี่คนไม่เคยไลฟ์อะแล้วอยู่ดีๆฝืนต้องมาทำเนี่ยพี่มีแรงจูงใจหรือพูดยังไงให้เขากล้าลงมือทำอะครับครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันการไลฟ์ขายการขายออนไลน์ครับมันก็เหมือนการขายของปกตินั่นแหละแต่ว่าเราไม่ได้เจอแบบเนื้อหนังมังสาที่อยู่ต่อหน้าเราเนาะ
ครับ
มันก็พูดขายของผ่านรูเล็กๆอันนึงที่เรียกว่าคาเมล่าก็แค่นั้นเอง
<laughs> ใช่ ขอเปลี่ยนใน
คุณต้องจินตนาการให้ออกว่าไอ้คนที่อยู่หลังกล้องก็เป็นใคร
ตอนนี้ ครั้งแรกอาจจะดูเคอะเขินเนาะแต่ทำไปเรื่อยๆเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าเกิดใครฟังอยู่อาจจะเป็นผู้ประกอบการรายเล็กจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ผมว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะลองทำได้แล้วก็ดูผลลัพธ์กันนะครับเหมือนกับว่าพอวิกฤตการณ์โควิดมันเกิดขึ้นเนี่ย
ครับครับ ครับ
วิชาการหรือตำราหรือบทเรียนที่เราเคยเรียนมาในอดีตเนี่ย แม่ไม่อยากจะพูดนะเดี๋ยวอาจจะโดนครูบาอาจารย์เคาะกะโหลกผมเนาะ
<laughs>
ผมพูดในมุมผมแล้วกันที่ความเห็นผมส่วนตัวนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่บุ้งดูแล้วพี่บุ้งเห็นด้วยไม่ด้วยนะผมว่า แทบจะต้องเผาตำราบริหารทิ้งหมดอ่ะมันใช้ไม่ได้อ่ะ
ผมว่าก็ คืออย่าเพิ่งเผาก่อนแล้วกันเราไปดูว่าอะไรที่มันพอปรับใช้ได้บ้างเนาะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยความรู้เก่าๆที่เราสะสมมาผมเชื่อว่า
เนี่ย
มันดีอยู่เนาะแต่ว่าปรับมาใช้ใหม่ได้ยังไงยก ตัวอย่างให้ฟังนะครับสมมุติเลยนะครับว่าถ้าเป็นวิชาการโฆษณาแล้วกันเนาะการโฆษณาสมัยก่อนเนี่ยนะครับก็มันจะต้อง ซื้อสื่อต้องทำสื่อโฆษณาบนหนังสือพิมพ์ถูกไหมฮะสื่อโฆษณาบนโทรทัศน์ตอนนี้เนี่ยไอ้เรื่องของสื่อแบ่งเป็น2เรื่องนะฮะเรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของคอนเทนต์ของมันถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
อันที่สองคือเรื่องของช่องทางเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเปลี่ยนไปครับคือเรื่องของช่องทาง ช่องทางเปลี่ยนไปแน่นะครับเพราะเนื่องจากว่าหนังสือพิมพ์ปัจจุบันอาจจะไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำ
ครับ
ad ที่เป็น digital ad นะครับส่งไปหาลูกค้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตำราตรงนี้นะครับบางส่วนก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ
ครับ
กับส่วนที่เป็นคอนเทนต์ยังใช้ได้อยู่แต่ส่วนที่เป็นการสื่อสารเนี่ย ช่องทางการสื่อสารเนี่ยอาจต้องมีการปรับไปเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเผาทั้งหมดผมก็คิดว่าไม่จำเป็นนะต้องดูว่าสิ่งที่เราเรียนรู้มาสะสมองค์ความรู้เนี่ยมันมีอะไรที่พอใช้ได้ผมว่าเชื่อว่ามีแน่นอน
อันนี้ ผมอาจจะยกตัวอย่างแรงไปนิดนึงคำว่าเผาเนี่ยผมมองมิตินี้ว่า
ครับ
คือศาสตร์พอตอนที่เราเรียนส่วนใหญ่มันจะแยกใครแยกมันเนาะพี่เนาะการตลาดแบบคือเหมือนกับแยกกันไม่ค่อยมี
อืม
part ที่มัน integrate กันแบบเห็นได้ชัดเจน
อืม ครับ
แต่พอมันเกิดวิกฤตการณ์โควิดขึ้นเนี่ย ผมว่าศาสตร์ผสมมันต้องเอามาใช้ว่ะ
อืม
มันเหมือนต้องผสมกับแบบต้องยำเป็นเหมือนสมลมเนาะเพราะช่วงนี้คือช่วงเอาตัวรอดด้วยช่วงทำมาหาเลี้ยงชีวิต
ครับครับ ครับ
เรียกว่าช่วงต้องรอดอะรอดตายแล้วถ้าเกิดจังหวะดีเหมือนบริษัทที่พี่ยกตัวอย่างที่เป็นวัสดุก่อสร้าง
ครับ ครับ ครับ
ยิ่งต้องโกยใช่ไหมฮะมันกลายเป็นเรื่องของการผสมศาสตร์ซึ่งผมว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องใหม่จริงๆแล้วนะมันอยู่ที่ว่าคนคนนั้นเนี่ยเอาสิ่งที่เรียนรู้มาเนี่ยแล้วหลอมรวมกันเผารวมกันให้เป็นศาสตร์ที่เหมาะกับบริบทธุรกิจตัวเองได้ไหม
ใช่ครับ อืม ใช่ครับใช่ครับ
แต่หลายคนแม่งเผาแล้วทิ้งเลยพี่
ใช่
<laughs> คือบอก
ใช่ใช่
กูตายแล้วคือผมเจอทุกวันนะผู้ประกอบการที่โทรเข้ามาปรึกษานะแล้วก็ inbox มานะบอก ทำอะไรก็ไม่ได้นู่นนี่นั่นก็ไม่ได้นะผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาไปเรียนสำนักไหนมาเนาะอาจจะลมเขาเรียกว่าลมปราณแตกซ่านไปแล้วไอเราก็ทำได้แค่ให้กำลังใจอย่างเดียวนะฮะ
ใช่ครับ ครับผมว่าตอนนี้ผู้ประกอบการนะฮะก็คือว่าผมว่าอย่างแรกคืออย่าตระหนกเนาะ
ครับ
อย่าตระหนกนะครับ ขอ just แค่พอตระหนักว่ารู้ว่าตอนนี้เรามี ปัญหานี้เกิดขึ้นมาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆปรับไปอย่างตัวผมเองนะครับจริงๆแล้วผมเองเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบออกสื่อประมาณนี้นะจริงๆนะผมเขินนะเอาจริงๆ
แหม
ผมเนี่ยไม่เคยทำพอดแคสต์นะครับ ผมเพิ่งมาทำพอดแคสต์เมื่อสัก 2-3 อาทิตย์เองนะฮะเริ่มตัดต่อเองเฮ้ยทำไปทำมามันก็พอได้แล้วมันเกิดทักษะใหม่
สนุกไหม
ก็ลองทำดูนะเพราะว่าเราอยากตั้งใจจะทำนานแล้วนะครับอันนี้มันคือการตระหนักว่าสุดท้ายเนี่ยโลกมันเริ่มเปลี่ยนไปเนาะนะครับ
ครับ
อย่างซูมเนี่ยอย่างที่ใช้ตอนนี้ผมก็เพิ่งรู้จักเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะผมไม่ได้พูดเล่นได้ยินแต่เขาพูดมา
<laughs>
อะไรว่าซูมเซิร์ฟอะไรไม่เข้าใจอ๋อมันเป็นประมาณนี้เองเอ้ยมันคุยกันได้มันก็สะดวกดีผมเห็นแล้วว่าถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ซูมเมื่อหมดโอกาสโควิดนี้ไปผมจะใช้ซูมในการ
ใช่ หาลูกค้า
ทำงานใกล้ชิดกับลูกค้าเพิ่มมากขึ้นสมัยก่อนเนี่ย ผมต้องทำงานอย่างบริษัทที่เป็นบริษัทอินเตอร์ต้องเจอเซลล์ทุกประเทศจะไปยังไงไหวอ่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าซูมเนี่ยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมในการที่ผมจะคุยกับ ทีมงาน ที่เป็นลูก
ใช่พี่
นะได้ทั่วประเทศเลยไม่ต้องเดินทางแล้วกว่านี้
บุ้งกำลังจะบอกเราเลยว่า วิกฤตเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันมีทางออกเสมอเพราะตัวอย่างก็บอกแล้ว
ใช่ครับ
แสดงว่าวิกฤตนี้จริงๆเนี่ยมันไม่ได้ทำลาย ทั้งระบบธุรกิจใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับผมเชื่อมั่นว่าเพราะยังไงครับถึงแม้ว่ามีวิกฤตอะไรสุดท้ายถึงแม้ว่าจะแรงกว่านี้ก็ตามครับหนึ่งคนต้องกินข้าวคนต้องใช้
ครับ
คนต้องทำธุรกิจคนต้องขายของคนต้องดื่มน้ำคนต้องทำทุกอย่างเท่าที่
<coughs>
ดำรงชีวิตอยู่ได้แต่รูปแบบมันจะเปลี่ยนไปเท่านั้นเองแล้วรูปแบบนี้มันคืออะไร
ครับ
แล้วคนที่เป็นผู้ประกอบการ SME เนี่ยคว้ารูปแบบนี้ได้หรือเปล่าอันนี้ผมว่าเป็นปัจจัยมากกว่าพื้นฐานคนยังไงต้องกินต้องใช้แน่ๆ
ครับ ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับผมไปได้ข้อมูลมา อันนี้อย่าหาว่าทะลึ่ง
ครับ
ของที่ออนไลน์ที่คนสั่งซื้อติดอันดับต้นๆนะครับ
ครับ
ถุงยางอนามัยครับพี่
<laughs> จริงๆนะ
<laughs> ผมบอกโอ้โหไม่ธรรมดาแสดงว่า ใช่ไงมันเป็นปัจจัยสี่ใช่ไหมพี่
ครับ ครับครับ
อะไรที่กินอยู่หลับนอนนี่แหละเครื่องนุ่งห่มอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ของมันมีดีมานในตัวมันเพียงแต่ว่าเมื่อกี้แพนิคไง
ครับ
ตระหนกมากแล้วขาดตระหนัก
ครับ ครับ
เลยไม่รู้ว่าจะตักเงินตรงไหนไง
ใช่ครับก็ถ้าเป็นผมนะต้องไปดูว่าถุงยางอนามัยเนี่ย ได้มาตรฐานขนาดไหนที่สั่งซื้ออินเทอร์เน็ตนะครับถ้าเราดูแล้วว่ายอดขายของถุงยางอนามัยที่แบบคุณภาพต่ำเนี่ยเยอะๆนะครับสิ่งที่ทุกคนทำต่อไปครับเราควรจะขาย
ครับ <coughs>
ผ้าอ้อมเด็กฮะ
ครับ
ครับ
<coughs> เออใช่
เพราะว่า
อัตราการเกิดเอ๊ะถ้าเกิดอยากขยี้ไปอีกหน่อยพี่ แล้วถ้าวิกฤตตรงนี้เนี่ย ถ้าจะให้คนที่ฟังเราอยู่แม้กระทั่งคนมนุษย์เงินเดือนนะครับที่อาจจะ
ครับ
มองเห็นช่องทางจะทำธุรกิจในตอนนี้เนี่ยแสดงมันเป็นไปได้หมด แต่วิธีการยังไงที่เราจะสามารถมองเห็นแสงสว่างท่ามกลางความมืดมนตอนนี้ได้
อย่างนี้ครับต้องผมเรียนอย่างนี้นะครับสำหรับ น้องๆที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ค่อนข้างดีเนาะ
ครับ
นะครับเราจะได้รู้ว่าสุดท้ายเนี่ย เราถนัดทำอะไรเนาะนะครับเห็นใครเขาบอกในตำราเขาบอกว่าทำอะไร21วันถูกป่ะ
ครับ
มันจะเกิดทักษะใหม่เนาะ ถูกไหมฮะตอนนี้เรามีเวลาตั้ง60วันอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีทั้ง3ทักษะ
ใช่ ครับ <laughs>
<laughs> ได้ตั้ง3แล้ว ทำอะไรล่ะอยากทำอะไรก่อนนะครับโอเคบางคนอาจจะทำขนมถักโครเชต์
เออ
ตัดผม <laughs> อันนี้ตัดผม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ย
ล้างแอร์ล้างแอร์ทำไปเถอะ
ล้างแอร์ครับซึ่งตรงนี้ครับมันจะเกิดทักษะใหม่นะครับที่เราถูกฝึกฝน21วันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าอยากจะให้น้องๆที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับลองทำทักษะอะไรบางอย่างนะครับบางคนอาจจะชอบเรื่องออนไลน์คุณลองฝึกขายของออนไลน์ไหมนะครับเผื่อเพจคุณดังคุณก็อาจจะมีไปรีวิวขายของก็ได้
ครับ ครับ <coughs> ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับมันจะมีเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องตอบตัวเองได้ว่าน้องทำอะไรก่อน <laughs> ถูกไหม
ใช่
พอทำเสร็จปุ๊บเรารู้ว่าแบบนี้เอ้ยเราชอบนะเราจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
ต้อง
ผมว่าดีไม่ดีอาจจะไม่ได้ที่แสงสว่างปลายอุโมงค์นะครับอาจจะเกิดสปอตไลท์ในถ้ำตั้งแต่ในถ้ำเลยนะเฮ้ยแบบนี้ใช่แล้วเว้ยใช่มันจะเกิดเป็นดวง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 ไป
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ย
ครับ
น้องๆที่เป็น มนุษย์เงินเดือนพันใหม่เนาะนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับอย่าเพิ่ง panic เพราะว่าผมเข้าใจนะครับ ผมก็เคยทำงานอยู่ที่เป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนมาก่อนเนาะ
ครับ
ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่บริษัทเกิดสั่นคลอนเนี่ยเราก็จะรู้สึกสั่นคลอนไปด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะรอด จากวิกฤตนี้ได้นะครับขึ้นอยู่กับตัวเองครับว่าอยากทำอะไรแล้วก็มุ่งมั่นกับมันมี
ครับ
passion กับมันพอ
แสดงแต่เท่าที่เห็นนะครับพี่ พอยุคนี้เนี่ย ความฝืดของการทำงานมันเริ่มเยอะแล้วก็แรงเสียดทานมันเยอะ คนอาจจะมองในมุมนี้ใหม่ก็ได้นะหลังจากจบโควิดนี่ในความคิดเห็นของผมนะฮะ คนอาจจะเกี่ยงงานน้อยลง อาจจะมองว่าเงินบางทีเล็กน้อยก็ไปต่อได้นะก็เก็บเล็กผสมน้อยก็ได้ซึ่งจะต่างกับยุคก่อนหน้านี้ซึ่งแบบโอ้โหอู้ฟู่คนจะบอกเฮ้ยงานมึงไม่เอาจะเอางานเยอะๆเงินเยอะ
ครับ ใช่ ใช่ซึ่งอย่างนี้ครับผมว่าในมุมมองถ้าเกิดว่าในพูดในฐานะของเป็นผู้ประกอบการเนาะซึ่งตอนนี้ครับผู้ประกอบการนะครับเราสามารถที่จะ
ครับ
เลือกคนดีๆได้
ครับ
นะครับแล้วก็แรงงานจะไม่ขาดแล้วสมัยก่อนนะครับผมไปทำอย่างนี้ดีกว่าผมไปทำงานทุกบริษัท 100% ครับพอดีผมทำงานทางด้านฝ่ายขายและการตลาดไง
ครับ
เซลล์ขาดทุกบริษัทเลยครับไม่มีบริษัทไหนไม่ขาดเซลล์เลยครับหาเซลล์ก็ยากครับเรื่องก็เยอะครับตอนนี้ผมว่า <laughs> มาคำมา
<laughs> เยอะ พี่ พอพี่พูดเรื่องนี้ผมขอแทรกเนาะสมัยตอนผมยังทำงานประจำอยู่ก่อนจะออกมาเป็นอาจารย์เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเติบโตมาจากเซลล์แล้วมาเป็น
เลย
sales director แต่เป็น MD แล้วมาเป็น sales director ของดู Regional ปัญหาเหมือนกันเลยฮะเศรษฐกิจดีไม่ดียังไงที่เราผ่านมาในอดีตเนาะไม่ว่าจะเป็นสงครามนู่นสงครามนี่เสื้อสีหลากสีอะไรต่างๆ
ครับ
ปัญหาคือเซลล์เนี่ยยังไงก็อยากได้อยู่ดีธุรกิจไม่ดีก็ยังอยากรับเซลล์
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะเซลล์ดีๆมันหายากเซลล์เก่งๆมันหายากจริง
ครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมว่าเป็นโอกาสดีของทางธุรกิจที่ขนาดย่อมลงมานะครับก็คือว่า
ครับ
ตัวเซลล์ครับ ถ้าเป็นเซลล์ที่เก่งๆมีฝีมือครับส่วนมากจะเสร็จบริษัทใหญ่หมดครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ครับผมเชื่อว่าจะมีบางส่วนนะครับหลุดมาหาเราครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองใน2มุมมุมแรกคือผู้ประกอบการเนี่ยน่าจะได้ เซลล์เก่งๆขึ้นมาเยอะ2ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคนที่เป็นพนักงานประจำอยากเป็นเซลล์นะครับเวลานี้ครับคือโอกาสทองของท่านครับโอกาสทองของท่านแล้วครับ
เวลาทอง <laughs> ใช่แล้ว ถูกต้องเลย มีน้องๆชอบถามผมนะครับว่าตำแหน่งงานอะไรที่แลดูแล้วมีความมั่นคงที่สุดในองค์กรอันนี้ผมคำตอบแรกคือไม่มีจริงความมั่นคงเพราะว่าความมั่นคงขึ้นอยู่หลายปัจจัยแต่ถ้าเอาความมั่นคงในแง่ภาพรวมของคนทำงานหนึ่งคนเนี่ย
ใช่
มีอยู่2เรื่องอันนี้พี่บุ้งเสริมได้1ต้องทำงานอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับยอดขายบริษัทที่เกี่ยวกับยอดขายโดยตรงเลยนะ
อืมอืม
คือถ้าคุณทำได้ ไปเลย
ครับ
ได้เลย2ถ้าคุณไม่เกี่ยวข้องกับยอดขายคุณต้องเกี่ยวข้องกับการลดค่าใช้จ่าย
ถูกต้อง <laughs> ถูกต้อง
ถ้าคุณอยู่2อย่างเนี้ยยังไงก็รอดยังไงก็รอด
ใช่ครับใช่ครับใช่ผมเชื่ออย่างนั้นเลยนะครับแม้กระทั่งว่าสมมุติเลยนะฮะยกตัวอย่างว่า
ใช่
น้องๆขนส่งนะครับคนที่ทำโลจิสติกคนส่งสินค้าครับถ้าเขาคิดว่า
ครับ
ถ้าเขาอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของยอดขายเวลาตอนไปส่งสินค้าเขาต้องส่งให้ดีที่สุดเวลาคุยกับลูกค้าต้องคุยดีๆถูกป่ะ
ใช่ใช่
บอกว่าเพราะเขาต้องคิดเสมอว่าถ้าเกิดว่าเขาส่งของไม่ดีของแตกบริษัทจะมีค่าใช้จ่าย
ครับ
แล้วดีไม่ดียอดขายจะไม่เข้าด้วยเนื่องจากว่าเขาหมั่นไส้ไอ้คนขนส่งคนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าผมชอบที่ดร.พีพูดก็คือว่าถ้าทุกคนครับถึงแม้ว่าไม่ทำอยู่ในส่วนที่ทำเป็นเซลล์หรือเกี่ยวกับฝ่ายการขายและการตลาดโดยตรงครับแต่ให้นึกถึงยอดขายบริษัทกับคิดถึงลดค่าใช้จ่ายบริษัทครับอันนี้คือตำแหน่งที่มั่นคงที่สุดแล้วครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
ผมเป็นผู้ประกอบการเองเนี่ยผมก็รักไอ้เจ้าหนี้เกือบตายถูกไหม
ถูกต้อง
แม้กระทั่งฝ่ายบัญชีก็ตามถูกป่ะ
แล้ว ใช่
ฝ่ายบัญชีเฮ้ยทำไมคนนี้ไม่ยอมเก็บตังค์ทำไมจ่ายตังค์ช้า
เออ
พยายามที่ไปกระตุ้นเพื่อจะเก็บตังค์นี้มาให้ได้อย่างเงี้ยผมว่าใครที่ไหนเขาก็รักถูกไหมฮะ
ใช่ ถูกครับ งั้นบทสรุปของที่เราคุยกันมาทั้งหมดมันมี keyword สำคัญแล้วคือว่าจริงๆแล้วโควิดมันไม่ใช่วิกฤต มันขึ้นอยู่กับมุมมองว่าใครมองว่าเป็นวิกฤตหรือโอกาส
ผมว่าคือโอกาส ใช่ครับใช่ครับ
สุดท้ายครับพี่บุ้ง อยากจะให้พี่บุ้ง แนะนำให้กำลังใจพี่ๆน้องๆ SME หน่อยว่า จะรอดครานี้ ยังไงแล้วก็ รอบที่มันศึกนี้จบแล้วเนี่ยเขาควรจะต้องปลูกฝังทัศนคติหรือปรับเปลี่ยนธุรกิจยังไงบ้าง เอาแบบ
โอเคครับ
พอสังเขปพี่
สังเกตว่าเอาสั้นๆอย่างนี้ครับ ผมอยากเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับผม
เป็นเรื่องที่ รู้จักกษัตริย์โซโลมอนนะฮะกษัตริย์โซโลมอนเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่ สมัยอาณาจักรฮิบรูเนาะก่อนคริสตศักราชมาสัก
ครับ
2,500 ปีนะครับ กษัตริย์องค์นี้ครับกษัตริย์โซโลมอนองค์นี้ครับรวยมากเก่งมากเลยครับวันดีคืนดีฮะ แกก็อยากจะได้ แหวนวิเศษมาวงหนึ่ง
ครับ
นะครับแหวนวิเศษเนี่ยนะครับโจทย์มีอยู่ว่าแหวนวงนี้นะครับเพื่อเมื่อท่านมองเห็นนะครับท่านจะต้องเปลี่ยนอารมณ์ทันทีครับจากโกรธ ต้องกลายเป็นหายโกรธจากดีใจต้องกลายเป็นเสียใจนะครับก็ให้เวลาเป็น1
ครับ
เดือนครับเพื่อจะให้พวก เหล่าขุนนางเนี่ยครับมาหาแหวนวงนี้ให้ได้จนแล้วจนรอดครับวันที่29ครับก็ยังไม่ได้นะครับ พอสุดท้ายนะครับพอวันที่30ครับก็มีหัวหน้านะครับหัวหน้าปราชญ์คนนี้นะครับก็ทำแหวนวงนี้ขึ้นมาได้จริงๆครับ
ครับ
ข้างในแหวนฮะมีการสลักเอาไว้ฮะ นะครับสลักไว้ด้วยคำพูดอันหนึ่งครับ แล้วก็ขึ้น ให้กับกษัตริย์โซโลมอนครับพอกษัตริย์โซโลมอนเห็นครับตอนแรก เรียกทรงอึ้งฮะทรงอึ้งฮะแหวนวงนี้เป็นแหวนวิเศษมากนะครับคำถามก็คือว่าแหวนวงนี้นะฮะสลักคำว่าอะไรนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เขาเป็นนิทานนะฮะเป็นเรื่องตำนานที่เล่ามา ข้างหลังแหวนเขียนไว้ว่าแล้วสิ่งนี้จะผ่านไป นะครับนั่นหมายถึงว่าณตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะผ่านเราเจอวิกฤตนะฮะ
ครับ
แล้วสิ่งนี้มันก็จะผ่านไปนะครับตอนที่ธุรกิจเราดีนะครับก็อย่าประมาท แล้วสิ่งนี้มันก็จะผ่านไปเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมอยากให้ SME ครับอย่ามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของวิกฤตฮะ มองว่าเป็นโอกาสนะครับเมื่อ มันมีวิกฤตแล้วสิ่งนี้จะผ่านไปในทางกลับกันฮะเมื่อหมดวิกฤตโควิดแล้วสิ่งนี้ก็จะผ่านไปอีกเหมือนกัน <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องตั้งอยู่ความไม่ประมาทนะครับอย่าพานิคนะครับอย่าทำให้จิตใจเนี่ยอ่อนไหวไปกับสถานการณ์ ถึงแม้ว่ามันจะดีมันก็จะผ่านไปถึงแม้ว่ามันจะเลวร้ายขนาดไหนมันก็จะผ่านไปเช่นกัน นะครับปรับตัวนะครับให้มันให้ได้
ถ้ามีคนสนใจอยากจะติดต่อพี่บุ้ง อยากจะหาว่าเอออาจารย์บุ้งมีอะไรมั่งไหมที่สามารถตามอ่านได้ตามเรียนได้
ครับ ใครที่อยู่ในวงการของSME นะครับให้เข้าไปอ่านในบทความของผมนะครับใน www นะครับ
ครับ
underdog นะครับ .run นะครับ www.underdog.run นะครับ underdog ก็พวกเป็นพวกการตลาดแบบหมาล่องบอร์ดประมาณนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าเราเนื่องจากว่าเราทำธุรกิจ
ครับ ครับ
SME ขนาดเล็กนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดสิ่งใหญ่ๆแต่เริ่มทำจากสิ่งเล็กๆก่อน <laughs> แล้วขยายขยายขยายไปเรื่อยๆนะครับลองไปอ่านบทความนี้นะครับเพจก็คือ
ใช่
@bung.marketing นะครับ นะครับก็คือ BOONG บุ้งนะครับ .marketing นะครับหรือไป search หาคำว่าบุ้งดีดติ่งหูก็ได้ครับนะครับนี่เป็น2 ช่องทางหลักๆ
คือนี่ครับ คนดังมากนะครับคนนี้กว่าจะได้คิวท่านมานะครับไม่ค่อยชอบเปิดเผยในโลกออนไลน์สักเท่าไหร่เนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้เราได้มาเจอกันแล้วก็ทำโปรเจกต์นี้ดีๆร่วมกัน
ครับผม
วันนี้นะครับผมนะครับดร.ระพีรัตน์ต้องขอบคุณพี่บุ้งมากที่มาทำให้คนที่ได้รับฟังตอนนี้ได้รู้ว่าเฮ้ยโอกาสมันมีจริงนะครับ สำหรับพอดแคสต์นะครับ The Practical Zoomtopia นะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญกิติมศักดิ์พี่บุ้งนะครับแล้วก็ตอนหน้านะครับ เรายังมีแขกรับเชิญที่น่าสนใจอีกติดตามกันตอนต่อไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม